ครับ วันนี้ เราจะมา เปิดห้องน้ำนะครับ เพราะว่า ลืมกุญแจคือล็อกประตูในห้องน้ำ ล็อกห้องน้ำไว้นะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการ เอา เปิดประตูนะครับเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยนานแล้วไม่มีกุญแจนะครับก็ มี2วิธีคือใช้การ์ดแต่ใช้ไม่ได้ผลนะครับก็เลยใช้เหล็กนะครับลองชมดูนะครับเกิดเป็น อาจจะเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับไว้ใช้ที่มีประโยชน์นะครับ เชิญครับ วันนี้เจอปัญหาห้องน้ำล็อกตะกี้นะครับล็อก ห้องน้ำล็อก เอาไม่ออกใช่ไหมครับ ผมใช้นามบัตรแข็งๆนะครับที่แนะนำมา เพราะประตูนี้สังเกตไหมครับประตูห้องน้ำเนี่ยมันชิดมาก มันชิดมากๆเลยก็เอาไม่ออกนะครับ ก็มีวิธีหนึ่งที่เขาบอกให้ถอดตรงนี้ออกนะครับเพื่อว่าจะเอา เหล็กแหย่เข้าตรงนี้เราก็ดูทางคลิปนะครับผมก็ได้ไม้แขวนเสื้อมาอันหนึ่งนะครับ ไม้แขวนเสื้ออันหนึ่ง โดยผม แล้ว ลอกปอกพลาสติกออกนะครับพอดีห้องน้ำเนี่ย ห้องน้ำโชคดีว่าห้องน้ำมัน คือห้องน้ำมันทำจากพลาสติกเนาะ พอพลาสติกปุ๊บเนี่ยมันอ่อน ครับก็ให้ แยงอย่างนี้ครับแยงข้างๆเนี่ย กะให้ตรงกับสลักตรงเนี้ยนะครับแยงเข้าไปนะครับ เนี่ยแยงเข้าไปครับขยับขยับขยับ อย่างแยงเข้าไปครับ มันจะลักษณะว่ามันจะ ช้อนขึ้นมาอย่างนี้นะครับมันก็จะไป ปลดล็อกได้นะครับ ปลดสลักข้างในห้องน้ำได้ แต่ว่าต้องจังหวะด้วยนะ ต้องจังหวะ ก็เลย ทำได้ตะกี้นี้ก็เลย ล็อกไปใหม่ ล็อกใหม่เพื่อว่า จะ ทำใหม่ทีหนึ่งว่าจะได้ไหม แต่ได้แน่นอนนะครับตะกี้นี้ก็ลองทำหลายครั้งแล้ว ให้มันโดนนะครับ จะมีล็อกอยู่จังหวะหนึ่ง ครับเดี๋ยวนะครับ มันจะดังตึ๊ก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  มันจะ โดนสลัก นะครับ ได้แล้วครับ นะ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ หลักการคืออย่างนี้นะครับ ถ้าสมมติล็อกตัวนี้นะครับ เหล็กเนี่ยก็จะไปแยง เหล็กเนี่ยก็ไปแยงตรงนี้นะครับ นะฮะ หยุดแล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ ก็ถ้าเกิดเข้าไม่ได้ห้องน้ำนะครับ ทำแบบนี้ลองทำดูนะครับ ซึ่งบางทีใช้การ์ดแล้วมันไม่ได้จริงๆนะครับ ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ